ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาในงานผมวันนี้ ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่น การุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจไมตรี จากแฟนเพลงทุกทุกที่ ปานีหลั่งไหล ผมขอฝากนามยอดรักเอาไว้ โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป ขอ อยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่ง หรือดังกว่าใครใคร ขอคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดัง มา ขอองค์เทวา สถิตฟากฟ้ายิ่งใหญ่ คุ้มภัยท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง ขอ อยู่ คู่ แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใครใคร ขอคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดังมา ขอองค์เทวา สถิตฟากฟ้ายิ่งใหญ่ คุ้มภัยท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่าตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง ขอบคุณมากครับ
โอ้โห คุ้มจริงๆนะครับ ไม่เสียเวลาที่ซ้อมมาเลยนะ เจ้าสาว ขนาดเจ้าบ่าวร้องยังได้ขนาดนี้ เจ้าสาวมีสักเพลงไหม โอ้ยังนะยัง <laughs> ให้เจ้าบ่าวร้องให้ฟังก่อนนะครับ วันนี้เดี๋ยวไปที่บ้านใกล้ๆโฆษกคงได้ยินเสียงทั้งสองครับ เอาละครับ เมื่อได้ฟังเพลงแล้ว คงจะอยากได้ยินคำจากใจนะครับ ที่เห็นบรรยากาศ เห็นความรักอันยิ่งใหญ่ของคุณพ่อคุณแม่ ที่ทำให้ลูกทั้งสองมีวันนี้ และเห็นน้ำใจของคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้า และท่านผู้มีเกียรติที่ได้มางานอย่างนี้ครับ ผมจะขอเชิญเจ้าสาวได้กล่าวความในใจ ที่ได้รับจากท่านผู้มีเกียรติสักพอประมาณเชิญครับ
ค่ะหนูขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนนะคะ ที่มางานหนูในวันนี้ ทั้งที่อากาศก็ร้อนขนาดนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับก็ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่มาในงานวันนี้ ถึงอากาศจะร้อนมากแต่ทุกท่านก็มาด้วยความเต็มใจขอบคุณมากครับ
ครับก็